สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปขโมยของลูกมาใส่นะคะพอดี โอ้หน้าก็มันมากยังไม่ได้ทาคือเข้าบ้านมาก็เปลี่ยนจากกระโปรงเป็นกางเกงนะคะแล้วก็ตีกับลูกแล้วก็มาไลฟ์สดเลยไม่ได้ทาแป้งทาปากเลยนะคะเพราะว่าทาแป้งครั้งสุดท้าย น่าจะตอน 11 โมง <laughs> เนี่ยดูดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะซันตี้วันนี้เป็นซันตี้นะคะแล้วก็จะมีคาถา สรุปนี้ของลูกทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่มีของตัวเองเลยเป็นของลูกทั้งนั้นเลยนะคะ เอาของลูกมาเล่นนะคะเป็นซันตี้ เมื่อกี้แอบนอกใจ ไปกินหมูย่างเกาหลีมานะคะก็วันนี้ก็เลยตอนนี้ก็จะมากินแค่คอลลาเจล นะคะคอลลาเจลผิวใส วันนี้ขออนุโมทนาบุญทุกๆทริปที่พี่ฝนไปที่พี่ฝนทำคณะ อาบอสด้าบอสปุ๋ยนะคะแล้วก็ ทีมโบต้าพีนะคะวันนี้เขาไป วัดหลวงพ่อโสธรกันอนุโมทนาบุญทุกประการนะคะปุ้ยไม่ได้ไป เนื่องจากเรามีภารกิจงานประจำแล้วก็ลูกนะคะ ก็ ปฏิญาณไว้แล้วปฏิญาณไว้ว่าเราจะสู้นะคะเราจะสู้เราจะทำทีมแล้วเราก็จะออกจากงานประจำมาอยู่กับโบต้าพีเต็มตัวแล้วเราจะไปทุกทริป ทุกทริปที่บอสจัดทุกทริปที่พี่ฝนจัดนะคะที่แม่ทีมจัดเราจะไป สัญญากับตัวเองไว้แล้วนะคะเริ่มเราจะไม่รอนะเราจะไม่รอว่าปีหน้าเริ่มนะเราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเริ่มสู้ตั้งแต่วันนี้นะคะ วินาทีนี้เลยนะคะทุกคน น้ำหยดเมื่อกี้แอบไปกินหมูย่างเกาหลีมาเราใช้น้ำหยดลีนหุ่นกันเถิดที่รัก2 3 4 5 หยดนี่5 หยดนะคะเราจะไล่ มันหมูออกไปนะคะเราจะไล่ปลาหมึกเพราะเราเป็นคนชอบกินปลาหมึกมากเลย อันนี้มันไม่ไปให้แล้วลูกพี่
อะไรอะเมาส์
มันต้องใช้กระดาษใช่ไหมใช่เมาส์มันไม่ไปให้
เราต้องตบเมาส์หนึ่งทีแล้วมันถึงจะขยับ
จริงเหรอเราทะเลาะกับเมาส์อยู่ตอนเนี้ยตอนแรกใช้เมาส์อันนี้ใช่ไหมแล้วถ่านมันหมด ใครมาเปลี่ยนเป็นเมาส์สายให้ก็ไม่รู้เราเพิ่งเข้าบ้านเราก็เลยไม่รู้ว่าใครมาเปลี่ยนให้ ได้ละได้ละทะเลาะกับเมาส์นะคะนอกจากทะเลาะกับลูกก็ทะเลาะกับเมาส์ด้วยนะคะ5หยดสวยๆต่อไป1ช้อนสวยๆผิวใสผิวสวยต้องจัดนะคะ ผิวใสผิวสวยต้องจัดนะคะเดี๋ยวเรากินนี่เสร็จนะแล้วโอ๊ยลืมหยิบไอ้นี่มาลืมหยิบโบต้าพีมาลืมหยิบโปรตีนมาเรากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกาย เราไม่อยากกินตอน ก่อนนอนอะเพราะเราขี้เกียจไปแปรงฟันอีกรอบนึง <laughs> เรากินนี่เสร็จแล้วเราก็ ไปออกกำลังกายนะคะแล้วเราก็ อาบน้ำนอนซักผ้าก่อนซักผ้าสวดมนต์อาบน้ำนอนสบายนะคะนาฬิกาไม่ปลุกเลย2วันเราตั้งปลุกนะแต่ไม่ปลุกให้งงใจมาก วันนี้ทุกคนวันนี้เราไปเจอคนหนึ่งอายุเท่าเราเลยอายุเท่าเราเลย แล้วเราไปแอบเห็นผิวเขา เราอยากแนะนำ คอลลาเจนจังเลยอ่ะเราอยากแนะนำคอลลาเจนจังเลยอ่ะเพราะว่าเรากินแล้วเห็นผลแล้วมันดีมากๆดีจริงๆนะคะผิวไม่เหี่ยวเลย โหเราผ่านหน้าหนาวมาได้แล้วเราปลื้มมากปกติหน้าหนาวเราจะไม่รอดนะ หน้าหนาวไม่รอดเลยค่ะจะต้องเป็นแบบว่าพื้นเหมือนดินแตกระแหงอะเหมือนนาที่มันไม่มีน้ำไม่มีน้ำมาอะไรเงี้ยเหมือนพื้นนาที่มันแตก เป็นแผนที่อย่างเงี้ยนะคะผิวปุ้ยเป็นแบบนั้นเลย ต้องทาโลชั่นตลอดเวลาจริงขนาดทาโลชั่นตลอดเวลานะ นิดหน่อยก็เป็นขุยขาวๆอะนะคะ ไม่รู้พี่ฝนกลับมาจาก ถึงบ้านหรือยังกลับมาจาก ทัวร์บุญถึงบ้านหรือยังเอ่ย น่าจะเดินทางอยู่น่าจะเดินทางอยู่นะคะ <laughs> เป็นแซนตี้ทุกคนวันนี้เราเป็นแซนตี้นะคะแซนตี้มากิน นี่มากินคอลลาเจนเอสพัทคอฟฟี่นะคะพอดีมีคนเข้ามาถามเหมือนกันนะว่า โบต้าพีของพี่ที่พี่ขายอ่ะที่ปุ้ยขายอ่ะ ละลายในน้ำอุ่นได้ไหมในน้ำอุณหภูมิปกติได้ไหมอุณหภูมิห้องได้ปกติมากมากมากละลายได้ดีมากๆค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเขา ซื้อมากิโลละ 1,500 นะคะ ไม่ค่อยจะเห็นผล <laughs> ซื้อกิโลละ 1,500 มาไม่ค่อยจะเห็นผลของเรานะคะ890 บาทเห็นผลสุดๆนะคะเห็นผลได้ทั้งเล็บผมผิวกระดูกโอ้โห สุดๆอะเล็บก็แข็งแรงมากแข็งแรงจริงๆปกติไว้เล็บยาวไม่ได้นะคะมันจะต้องฉีกอะนี่ปุ้ยไว้เล็บยาวได้แล้วแต่ความที่ เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยนะคะล้างหน้าปุ๊บนู่นเล็บทิ่มเข้าไปในจมูกล้างหน้าปุ๊บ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 ทิ่มเข้าไปในจมูกต้องตัดเล็บนะคะเพราะว่าเคยแบบว่าเฮ้ยลองดูซิเรากินคอลลาเจนตัวเนี้ยเล็บเราแข็งแรงไหมซึ่งปกติเล็บเราอะจะเปราะบางมากๆสรุปแล้วเล็บแข็งแรงนะคะทิ่มเข้าไปในรูจมูกแล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่เนี่ยตัวมีแต่รอยเล็บ ของตัวเองทั้งนั้นนะคะไม่ใช่คนอื่นเลยรอยเล็บเนี่ยเป็นของตัวเองทั้งนั้น ลืมหยิบไอ้นี่มาอยู่ในรถ คอลลาเจนเอ้ยไม่ใช่คอลลาเจน กาแฟกับโปรตีนนะคะ ตอนนี้ นี่350 บาทนะคะ350 บาทขอบคุณมากค่ะคุณสมพงษ์สวยที่ปุ้ยสวยด้วยชุดนี้ค่ะชุดนี้ค่ะสวยค่ะเมื่อก่อนไม่สวยนะเมื่อก่อนขี้เหร่ <laughs> ถ้าคุณสมพงษ์อยากสวยคุณสมพงษ์จัดไปนะคะจัดไปนะรับรองสวยนะคะซื้อให้ญาติให้แฟนให้ลูกให้หลานนะคะสวยทุกคนทุกคนที่ ปุ้ยสังเกตมานะใครที่กินโบต้าพีอ่ะ ทุก ผลิตภัณฑ์ของโบต้าพีทุกอย่างอ่ะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกาแฟอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ว่ากินครบนะแค่แบบบางคนกินกาแฟอย่างเดียวก็สวยได้สวยได้นะบางคนกินแค่โปรตีนอย่างเดียวก็สวยนะทุกคน สวยสวยจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยแบบว่า สิ่งที่ขายอ่ะไม่ได้อวย ของที่เราขาย เราพูดเราเห็นแบบ คือเราเห็นวิวัฒนาการของคนที่กินโบต้าพีตั้งแต่กินวันนี้คนที่เขา เปิดใจพร้อมที่จะเป็นตัวแทนเขาจะเอาตัวเองมา นำเสนอใช่ไหมว่าก่อนกินและหลังกินเป็นยังไง จริงๆโหสวยทุกคนค่ะเป็นอะไรที่ว่าปลื้มเนาะผู้หญิงกว่าจะหาจุด เขาเรียกจุดอะไรอะ จุดที่ว่า จุดตรงเนี้ยหาจุดโฟกัสหาจุดโฟกัสที่ทำให้เราสวยที่สุดเจอ ผ่านมาเยอะ ไม่ว่าจะครีมนั้นครีมนี้คอลลาเจนนั้นคอลลาเจนนี้นะคะเรา หมดเราผ่านมาหมดแล้ว เราอยากได้เราก็ซื้อเราคิดว่าตัวเนี้ยกำลังดังนะ คอลลาเจนตัวเนี้ยกำลังดังเลยซื้อมากินหน่อยซื้อมาลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกว่าจะมาเจอจุดโฟกัสที่ทำให้เราดีที่สุดอะ โอ้โหหลายยี่ห้อเลยนะคะหลายยี่ห้อเลยนะคะนี่รอให้น้ำมันอุ่นก่อนจะกิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะสบายดีไหมคะสวัสดีค่ะ หนูจำชื่อไม่ได้อ่ะหนูจำชื่อไม่ได้อ่ะ หนูจำชื่อไม่ได้อ่ะชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน สบายดีไหมคะสุขภาพแข็งแรงไหมเอ่ยหนูจำชื่อไม่ได้หนูขอโทษเนี่ยหนูออกจากควิกมานานแล้วแล้วหนูก็จำ หนูจำชื่อไม่ได้อ่ะ พี่กิตู้ สวัสดีค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะทุกคนใครที่ ต้องการจะเดินทางนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดหยุดเยอะๆเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปเยี่ยมญาตินะคะ มองหาของขวัญให้คนที่คุณรัก จากโบต้าพีได้นะคะโปรตีนนะคะบำรุงได้ทั้งร่างกายนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> สมอง error โอ้ยสมองเสื่อม ลูกชายร้อนและลูกชายวิ่งไปห้องนู้นและลูกชายร้อนนะคะ เอาของลูกมาเล่น ก่อน ว้ายชื่นใจ กินคอลลาเจนอุ่นๆนะคะให้ ผิวพรรณไม่ให้ผิวหยาบกร้านใครที่คิดว่าตัวเองแบบมือเหี่ยวผิวเหี่ยวแล้วอะ ต้องจัดนะคะยิ่งเราอยู่ห้องแอร์ด้วยนะผิวเราจะแห้งมากเพราะแอร์เขาจะดูดซึมน้ำจากผิวเราไปอะเราก็จะเหี่ยว <laughs> เราจะไม่ยอมเหี่ยวนะคะทุกคนเราจะไม่ยอมเหี่ยวเราจะต้องมากินคอลลาเจนเอนไซม์ให้ผิวสวยผิวใสนะคะเดินไปแบบว่ามีออร่ามากสะดุดตาสุดเลยจริงๆสาวโบต้าพีมีออร่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากินคอลลาเจนโบต้าพี คอลลาเจนเอนไซม์เพราะว่าหอมมากๆนะคะหอมธัญพืช สามารถชงในน้ำอุณหภูมิห้องได้เลยนะคะอร่อยอร่อยมากๆเนี่ยอร่อยคอลลาเจนเอนไซม์จะมีธัญพืชให้เราอร่อยมากๆ เหมือนเรากินน้ำนมข้าวอ่อนๆนะทุกคนมันหอมละมุนเล็กๆน้อยๆนิดๆน่ารัก <laughs> ลูกสาวไม่อยู่นะคะลูกสาวบอกว่าจะไลฟ์สดด้วยเดี๋ยวรอแบบ เขาอาบน้ำอยู่เราก็เรียกมาก็ไม่ยอมมาสักทีนะคะทีนี้เมื่อกี้ก็พาลูกไปกินข้าวมาแล้ว พาลูกไปกินข้าวมาเราก็กลับมา กินปุ๊บงามปั๊บจริงจริงค่ะปุ้ยกินมาสี่ซองผิวใสจริงๆออร่ามากนะคะ <laughs> จริงๆนะคะกินแล้วแบบ เขากระดูกแข็งแรงด้วยผิวดีด้วยผิวจะแบบเงาเงาใสๆอ่ะจริงๆผิวสวยนะคะผิวสวยอันนี้ไม่ได้อวยเลยไม่ได้ว่าเฮ้ยเราขายของคือเราพูดด้วยความจริงที่เห็นผลจริงจากตัวเราและคนที่กินจริงๆนะคะเราไม่ได้มาพูดเวอร์ว่าโหผิวใสนะสะท้อนแสงนะทั้งที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ย ใครที่กินแล้วจะรู้เลยว่าผิวใสมากแล้วถ้าเราอ่ะจะหลงรักผิวตัวเองเลยเวลาเราออกแดดอ่ะมันจะแบบเงาแล้วก็ ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยมันไม่เป็นขุยอ่ะมันไม่เป็นขุยอ่ะเวลาปกติปุ้ยทำแบบเนี้ยมันจะเป็นขุยนะคะมันจะเป็นขุยขาวๆอ่ะ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วขออนุญาตถอดหมวกกันร้อนนะคะเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายแวะมาคุยนิดนึงคิดถึงแบบ คิดถึงทุกคนเลยเห็นพี่ฝนไลฟ์สด พี่แกบพี่แกบพี่พร น้องเปิ้ลไปทำบุญกันเราก็อยากไปเราอยากไป <laughs> เราอยากไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย สนุกนะคะการทำบุญสนุกนะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยใครว่า ไม่ต้องรอแก่แล้วทำบุญนะไม่ต้องรอแก่แล้วมากินโบต้าพีนะคะ แล้ว ไม่ต้องรอแบบว่าหุยให้เราปวดหลังปวดขาปวดกระดูกก่อนแล้วมากินโบต้าพีไม่เอาไม่เอานะคะเราต้องรักษาสุขภาพตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าเราก็อายุเยอะขึ้นทุกวันเราไม่ใช่สาวเราไม่ได้เหล็กลง <laughs> เราไม่ได้เด็กลงทุกวันนะคะเราเป็นโตขึ้น เดี๋ยวคือ พรุ่งนี้เราก็แก่ไปอีกหน่อยนะพรุ่งนี้เราก็แก่อีกหน่อยเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะน้องอุ้มขอบคุณมากๆนะคะก็ พรที่น้องอุ้มให้มานะคะก็ขอให้กลับไปหาน้องอุ้มด้วยนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะน้องอุ้ม พอดีพี่ปุ้ยไม่ได้ไปนู่นเลยไม่ได้แบบ แฟนพี่เขาก็มียิ่งช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีงานทุกวันนะมีงานไม่ทุกวันสิก็จะหยุดวันนี้ก็หยุดไง ก็จะมีงานเยอะเวลาหยุดเขาก็ไม่ค่อยอยากขับรถไกลๆเนอะเพราะว่าทำงานมาก็เพลียแล้วแต่ว่า ใครที่ขับรถไกลๆนะ โอ้ไม่ได้หยิบซองมานะจะวิ่งไปก็เดี๋ยวหายออกจาก <laughs> ไม่ได้หยิบซองโปรตีนมา หยิบแต่นี่มาอยู่ในรถไงไม่ได้เอาลงนะคะ พอดีหอบหิ้วไปไหนก็หอบหิ้วไปด้วยหอบหิ้วกาแฟหอบหิ้วโบต้าพีไปด้วยนะคะหอบหิ้วไปทุกอย่าง เจอคือแบบสะดวกตอนไหนก็กินตอนนั้นในรถก็กินได้เพราะว่าไม่ต้องหาน้ำร้อนเราก็กินได้นะคะกินในอุณหภูมิปกติเลย อร่อยมากนะคะออร่าผิวออร่าหุ่นดี ครบจบของโบต้าพีเลยไม่ว่าจะเป็นหุ่นดีผิวดีหน้าใสฝ้ากระจุดด่างดำ ไม่น่าเชื่อเนาะคือเอาตัวเองอะตัวเองเป็นหลักเลยว่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเห็นผลมากเห็นผลที่สุดเลยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเรื่องหุ่นเห็นผลไหมเห็นผลเรื่องเอวเรื่องขา เห็นผลนะคะหุ่นก็เห็นผลด้วยแต่ด้วยความที่เราอะผอมอยู่แล้วแต่ผอมแบบซ่อนรูป ผอมแบบแขนใหญ่ผอมแบบมีห่วงยางผอมแบบมีเอว27นะคะตอนนี้เอวก็ลดลงแล้วแต่ว่าคือปุ้ยกินแค่แคปเดียวไงตอนเช้า กินแค่แคปเดียวคนอื่นที่เขาลงเยอะๆเขาจะกิน2แคป3แคป4แคป5แคปอย่างพี่พรนะกิน6แคปบ้าง7แคปบ้างไปนอนแล้วนะคะฝันนอนไวจังเลย ทุ่ม 40ฝันดีนะคะ ฝันดีนะ พี่ก็ยังไม่ได้นอนแล้วกว่าจะได้นอนก็เดี๋ยวออกกำลังกายสัก30นาทีแล้วก็ ออกกำลังกาย30นาทีแล้วก็ไปซักผ้าอาบน้ำสวดมนต์นะคะรีดผ้าให้ลูกอีกนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าที่ว่าชอบกิน แบบพวกอะไรนะชาเขียว ชานมไข่มุกคือชอบกินมากเราก็ไปแนะนำว่า คือกินได้แหละคุณกินได้แต่ว่าเราอยากให้คุณลดลงหน่อยเพราะเราเป็นห่วงสุขภาพคือเขาก็เป็นคนที่เรารู้จักไงแต่ไม่ใช่ญาติที่ว่าไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ใช่น้องแต่ว่าคนในเฟซอะมันเหมือนครอบครัวเดียวกันเนาะ เราก็อยากจะเตือนเขาว่าเห็นกินชาเขียวชานมทุกวันเลยทุกวันจริงๆเขาจะลงเฟซเลยเขาจะลงว่าวันนี้กินนี่กินนี่กินนี่อะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปถามบอกว่าเราก็จะเข้าไปบอกว่า เราอยากแนะนำ โปรตีนนะแนะนำน้ำหยดนะช่วยลีนหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หนึ่งก็จะช่วยรักษาสุขภาพเราด้วย ไม่อยากให้กินหวานมากเพราะกินหวานอะโรคอ้วนก็จะมาโรคเบาหวานโรคความดันมันก็จะมาหาเราอะคุณอย่าชะล่าใจนะคะว่าคุณกินแล้วไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะแบบเฮ้ยฉันกินอะไรก็ได้ฉันไม่อ้วนอะไรเงี้ยใช่บางคนไม่อ้วนแต่ก็เป็นเบาหวานนะคะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดซึ่งก็งงแล้วก็เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเองก็งงเขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลสุขภาพร่างกายออกกำลังกายกินแต่อาหารดีมีประโยชน์นะคะ ก็จะมีการที่ว่าพูดย้อนกลับมาเราแบบนี้เราก็ คือเราผลิตภัณฑ์ของเราอะจะมีนายแพทย์เปี่ยมโชคอะคอยดูแลนะคะคอยให้คำปรึกษานะจะทุกวันพฤหัสนะคะที่ปุ้ยแชร์ลิงก์ไลฟ์สดของบอสปุ๋ยบอสด้าแล้วก็นายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะก็ใครที่มีปัญหามีคำถามโอ้แต่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะวันนี้วันพฤหัสเพราะว่าบอสอะไปไหว้พระที่ อะไรนะไหว้หลวงพ่อโสธรใช่ไหมคะ วันนี้บอสด้ากับบอสปุ๋ยก็ไม่ได้ไลฟ์สดกับนายแพทย์เปี่ยมโชคเนาะวันนี้ปุ้ยเลยไม่ได้แชร์ เดี๋ยววันพฤหัสหน้าถ้าบอสปุ๋ยกับบอสด้าไม่ได้ติดไปไหนก็น่าจะมีคำถามตอบคำถามกับนายแพทย์เปี่ยมโชคที่เกี่ยวกับโปรตีนโบต้าพีนะคะ ฟังจากแม่ทีมมานะคะพี่ฝนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีบิลบอร์ดตามจังหวัดต่างๆทุกจังหวัดแล้วก็ ในโฆษณาต่างๆในโฆษณา TikTok ใช่ไหมในโฆษณาโซเชียลเนี่ยแหละแล้วก็ เป็นโบชัวโฆษณาที่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ว่าไม่วางขายที่เซเว่นนะคะให้วางขายที่ตัวแทนคือให้ซื้อที่ตัวแทนที่ มีบัตรตัวแทนเท่านั้นนะคะที่ใน อะไรนะเพจ Lazada เพจ Shopee อะไรเงี้ยปุ้ยก็ไม่ได้โหลดเพจนี้มาทั้งสองเพจเลยแต่ว่าก็เห็นในหน้าฟีดข่าวนะ ก็เห็นมีเอาไปขายกันอะ เห็นมีเอาไปขายกันอะ ราคาถูกด้วยถูกกว่าต้นทุนที่มาอีกอะไม่รู้เอาอะไรไปผสม ไม่รู้เอาอะไรไปผสมให้คนกินแล้วก็มีลูกค้าซื้อมาด้วยนะคะลูกค้าซื้อมาสรุปแล้ว อ้วนขึ้น ไม่ได้ผอมลงเลยอ้วนขึ้นมา6 โลแล้วก็ บางคนก็ลิ้นชามือชาใจสั่นนะคะ คือคุณไปเอาอะไรมาใส่ร่างกายมันไม่ปลอดภัยนะคะถ้า อยากลดหุ่นจริงๆลดหุ่นแบบปลอดภัยอ่ะแล้วก็แบบว่าไม่อยากใช้ยาลดความอ้วน แนะนำเลยค่ะ โปรตีนโบต้าพีกาแฟเอสพัทคอฟฟี่ปุ้ยไม่ได้หยิบมา <laughs> พูดแต่ชื่อไม่ได้หยิบมาอยู่ในรถนะคะแนะนำเลยปลอดภัยจริงปลอดภัย 1,000,000% เด็กกินได้ลูกชายปุ้ยยังกินเลยทั้งกาแฟทั้งโปรตีนโบต้าพีลูกสาวก็กินนะคะคนท้องบอสปุ๋ยท้องบอสปุ๋ยยังกินเลยเพียงแต่ว่าบอสปุ๋ยไม่ได้กินกาแฟบอสปุ๋ยงดกาแฟเพราะว่าท้องอยู่ คนที่ให้นมลูกกินโปรตีนโบต้าพีได้กิน นี่ได้ กินนี่ได้เห็นไหมว่าปลอดภัยขนาดไหนมีโรคอะไรก็ทานได้นะทุกคนโรคไทรอยด์เป็นพิษโรคเลือดจางโรคทาลัสซีเมีย เนี่ยเห็นไหมว่าเขามีแต่ให้คุณประโยชน์กับร่างกาย โบต้าพีนี่สุดยอดละ โรคซึมเศร้า โรคริดสีดวงทวารหนักโรคกรด กระเพาะไหลย้อนอะไรเงี้ยเป็นโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะอักเสบ เป็นโรคกระดูกเสื่อม ได้เยอะเยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงๆที่เขาสามารถทำให้เราดีขึ้นได้จากโรคพวกนี้ เขามหัศจรรย์มากเนาะโปรตีนโบต้าพีมหัศจรรย์จริงๆนะคะ ทำให้เราแบบมีแรงกระปรี้กระเปร่ามาก เดี๋ยวทุ่ม 45แล้วขอตัวออกไป ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เราจะเป็นคุณแม่ลูกสองที่หุ่นไม่มีพุง ไปลดพุงก่อน ตอนนี้เป็นพุงหมาน้อยอยู่นะคะ เรายังไม่มีร่อง11เลย จะไปแล้วจะไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังเรื่องมีสาระไม่ใช่ไร้สาระ <laughs> เรื่องมีสาระเกี่ยวกับคอลลาเจนโบต้าพีเกี่ยวกับโปรตีนโบต้าพีนะคะ ตอนนี้มีโปรนะ มีโปรสวยๆเลยนะคะ ก่อนปีใหม่เราจะต้องหุ่นดี ก่อนปีใหม่ เดี๋ยวเราไปบ้านญาติแล้วแบบโอ้หุ่นดีจังเลยหุ้ยสวยจังเลยอะไรเงี้ยปลื้มเนาะ ปลื้มถ้าใครมาบอกว่าหุ้ยผิวสวยจังหุ้ยสวยจังหุ้ยหุ่นดีจังปลื้มปลื้มมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายกัน